สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9 Game ครับ กับเกม Roblox ครับ กับตัวเกม Pixel Quest นะครับผม Pixel Quest ก็เป็นเกมแนวประจนภัยนะครับ แบบOpen World นะครับ มีตีบอสล่าบอสได้นะครับ แล้วก็ของก็ drop ได้นะครับ แล้วมันก็มี skin แปลกๆนะเป็นเกมแนวพิกเซลนะครับ ก็ แหวกแนว Roblox ไปเลยนะครับ เป็น เหลี่ยมเล็กนะครับผม ก็ เล่นดูเก็บเลเวลเพลินๆนะครับ แบบยิงไปเรื่อยๆนะครับ เกมนี้ก็มีผู้เล่นประมาณ 3,000 กว่าคนนะครับผม ก็ ตัวเกมก็นี่ครับเพิ่งจะอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็วันที่ 8 เดือน 11 นะครับผม วันที่ 8 เดือน 11 ก็เร็วๆนี้นะครับผมเพิ่งอัปเดตนะครับ ก็อยากมาแนะนำนะครับผมมันสำหรับคนที่ชอบเล่นเก็บเวลนะครับ ประมาณแบบผมนะครับ มันเล่นเกมแบบเพลินๆแบบเล็กๆอะไรอย่างนี้หาอะไรที่แบบสนุกนะครับ ก็ทำมาก็สนุกดีนะครับ มันก็จะมีของเยอะอยู่นะครับ ก็คือแบบว่าตัวละครเราก็พัฒนาเลเวลแล้วก็พัฒนาอาวุธนะครับ drop ของจากบอสนะครับมาของมาเก็บอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปครับ ผมก็เล่นมาระยะหนึ่งแล้วนะครับผม ก็เล่นมาระยะหนึ่งก็คือเล่นไม่นานนะครับ เพิ่งจะเล่นจริงๆครับ เห็นเกมมันดู สำหรับคนชอบเก็บเวลจริงๆ อันนี้คือแบบ เล่นแบบเพลินๆนะครับ ตอนเข้าเกมครั้งแรกก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราดูนะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับเล่นนะครับ นี่คือเป็นแบบ รายเดือนรายสัปดาห์แบบของนะครับผม นี่ครับผมนี่ตัวละครผมนะครับผม คือเริ่มต้นนะครับ มันก็ มีธนูทองแดงนะครับ แล้วก็ ธงป้องกันนะครับ แล้วเกราะนะครับ แล้วก็หมวกที่ได้จากบอสนะครับ นี่ของรับรายวันนะครับ ก็รับไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ มันก็จะมีข่าวต่างๆนะครับ ว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับ นี้ก็ผมก็ต้องมาเล่นเหมือนกันครับ เดี๋ยวก็คงเล่นจน ถ้าเปิดช่องตัวละครก็ใช้ 300 Robux นะครับโอ้โหก็ใช้ เยอะนะครับเราเล่นตัวละครเราเป็นหลักก่อนครับ หลังจากเข้ามานะครับ ตรงนี้คือแผนที่เล็กนะครับ คือแผนที่แบบ ไว้บอกว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือแบบภารกิจที่เรา จะทำนะครับ แบบรับสิทธิประสบการณ์นะครับผม นี้ก็พอ level up มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ความเชี่ยวชาญนะครับ กับความเร็วนะครับ เล่นเคลื่อนที่เร็วขึ้นหรือ ผมขอเลือกความเร็วนะครับ เดินเร็วย่อมได้เปรียบกว่า เพราะว่าเราต้องเดินหลบนะครับ นี่ผมเลือกอันนี้นะครับ เหมือนอัปเกรดเลเวลนะครับ เพราะเลเวล6แล้วนะครับผม เพราะเล่นไม่นานนะครับ ถ้าตรงนี้เกะกะนะครับ เราก็สามารถปิดได้นะครับ อันนี้ก็เดินมาทางขวานะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเก็บของของเรานะครับ อันนี้ครับผม นี่ครับ นี่คือจุดเก็บของของเรานะครับเราก็กดเปิดนะครับ นี่ครับเก็บยาเก็บอะไรที่ได้ของจากบอสนะครับเนี่ยเราก็สามารถลากมาใส่งี้ได้นะครับอะไรเกะกะนะครับอันไหนไม่ใช้เราก็โยนทิ้งได้ครับตรงนี้ก็คือยาเพิ่มเลือดนะครับ จะกดเลข1เลข2เลข3เลข4กดด้านบนได้นะครับหรือกดคลิกๆก็ได้นะครับเป็นการเติมเลือดนะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับผม อันนี้ก็คือนี่ gift box นะครับอันนี้ก็คือของที่เราได้จาก เพิ่มนะครับเพิ่มโชคการ drop อะไรเงี้ยครับเราก็ได้มานะครับก็ผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ เพิ่งเล่นจริงๆนะครับ ก็เห็นมันดูสนุกดีนะครับส่วนอาวุธนะครับจะมีหลายแบบนะครับผม อันนี้คือธนูก็จะยิงธนูนะครับตอนแรกมันก็จะให้ธนูมานี่แหละครับผม อันนี้ดาบเป็นมีดสั้นนะครับเป็นปามีดนะครับนี่คือยิงเวทนะครับ มันก็จะมีเขียนบอกว่าเลยว่า item นี้ทำอะไรนี่ก็คือแบบฮิวเลือดนะครับเห็นไหมครับ ฮิวเลือดได้นี่คือระเบิดนะครับผม ตอนต้นเกมเราจะได้ระเบิดมานะครับเวลาเราจะไปผจญภัยเป็นไงครับเราก็เข้าประตู warp ตรงนี้ครับเป็น open world ก็แผนที่กว้างๆนะครับ อันนี้คือ skin ตัวละครนะครับเห็นไหมครับ สามารถซื้อได้นะครับสำหรับใครอยากสนับสนุนเกมนะครับ นี่ครับเยอะแยะนะครับ นี่ครับ เป็น skin ตัวละครนะครับ นี่ครับผมกด warp มาได้นะครับผมนี่ครับ กดคลังของมันก็มาต้องคลังของนะครับกล่องของขวัญมันย้ายไปย้ายมาได้นะครับ นี่ก็เป็นการตั้งค่านะครับเห็นไหมครับระบบ control ว่าเราควรขยับอะไรกดอะไรนะครับ C คืออะไร auto อะไรนี่ครับมีบอกหมดนะครับ โอเคครับ อ๋อ กด C นะครับกดค้างว่ากด C คือกดยิง auto ไม่ต้องคลิกนะครับแล้วก็แค่ขยับเมาส์ก็ได้นะครับอันนี้เมื่อกี้ผมเพิ่งอ่านนะครับผมตอนแรกก็กดนี่ครับเล็งเป้ากดเองนะครับ มันสามารถ auto ได้นะครับผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เองนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเล่นจริงๆครับ นี่บอสนะครับบอสจะมี1 2 3 4 5 6ประมาณ10กว่าตัวแล้วนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งกำจัดได้บอสตัวเดียวนะครับเห็นมันสนุกดีก็เลยมาแนะนำนะครับนี่ผมกด C ค้างไว้เลยครับก็เก็บเวลนะครับยิงนะครับ แล้วก็จะมีของให้ drop นะครับนี่เลือดนะครับ แล้วก็ลบแผนที่นะครับเราก็จะรู้ว่าบอสอยู่ตรงไหนบอสอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ดูแผนที่นะครับมันจะมีลูกศรชี้นะครับ นี่ครับเก็บของได้นะครับ อันไหนที่มันดีขึ้นนะครับมันก็เขียนเลยครับชุดเกราะเพิ่มพลังป้องกัน5พลังชีวิต5นะครับ นี่ยานะครับ เอายาเวลาเก็บยานะครับเราก็ลากมาใส่นี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับมันก็เล่นเพลินๆดีนะครับผมสำหรับใครเล่นเก็บเลเวลนะครับ เสื้อกันเวทนะครับ เดินมาที่นะครับ หาบอสนะครับนี่ครับลง dungeon นะครับ มีคนแย่งมาครับ นี่ครับผม นี่ก็จะมี dungeon นะครับเจอบอสนะครับ นะครับ ผมเลือกเคลื่อนที่ไวเพื่อจะโอ้โหมาแบบ เยอะมากนะครับ มียานะครับมีเสื้อเกราะนะครับเราก็เช็คของได้นะครับมียาเติมมานาครับกด spacebar นะครับคือนี่ครับ นี่ครับเพิ่มพลังป้องกันของตัวเองนะครับ จะเป็นการใช้ skill ของอันนี้นะครับมันจะเป็นช่องของมันนะครับ มีแต่ drop ยางั้นไปตีบอสเลยดีกว่าง่ายดีครับ เดี๋ยวเคลียร์พวกปืนใหญ่ก่อน นี่ผมกด C นะครับมันจะยิง auto นะครับ เห็นไหมครับเกมง่ายนะครับโอ้โหดูบอสนะครับยิงไปมีดมานะครับ นี่ครับเราก็คอยหลบพลังโจมตีนะครับผม นะครับเกมเล่นไม่ยากนะครับ นี่ครับค่อยๆหลบเอานะครับ แล้วกดเติมเลือดได้นะครับคลิก2ทีนะครับ ประตูวาร์ปเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ monster ก่อนครับเราเก็บของไม่ได้นะครับ นี่ได้ยานะครับ ปืนใหญ่ก็เกะกะเหลือเกิน ดูซิเราฆ่าบอสได้อะไรบ้างโอ้ได้เชือกลูกอมนะครับ ครับเห็นไหมครับเพิ่มนะครับนี่ครับผม เอาละเป็นยาบัฟนะครับแล้วก็กด กลับนะครับ นี่ครับ เรามาดูนะครับฆ่าบอส นี่คือบอสประจำแมปนะครับ ที่เป็นแผนที่เป็นหัวกะโหลกนะครับ ดับของแล้วนะครับผม ได้มีดนี่มีดเรามีแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ยามีแล้วเดี๋ยวเราลองใช้ธงนี้ดูนะครับ อ๋อเป็นสีฟ้านะครับนี่ครับเพิ่มพลังป้องกันเพิ่ม damage นะครับ นี่เราเข้ามาสู้บอสนะครับมันเกมแบบเล่นเพลินๆนะครับ สเต็ปมีอย่างเดียวครับเดินหลบอย่างเดียวครับผม เห็นครับมีผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับผมช่วยกันยิงบอสนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่หมวกมารีบคว้าก่อนนะครับผม นี่ครับผม เพิ่มมานานะครับ นี่เพิ่มป้องกันนะครับผม เนี่ยครับของเพิ่มนะครับมันก็จะมีของกล่องทองกล่องอะไรเงี้ยครับ เห็นไหมครับไม่ยากนะครับเล่นเกมนี้นะครับ แล้วกดกลับมาได้นะครับแล้ววิธีกลับยังไงนะครับผม แล้วก็กด C เพื่อหยุดการโจมตีได้นะครับแล้วก็กด R นะครับเพื่อกลับไป บ้านเรานะครับนี่ครับ ห้องหลบภัยนะครับผม เป็นไงครับเกมนี้เล่นไม่ยากนะครับคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์ใครอยากให้กำลังใจโพสต์คลิป ของนะครับที่เราไม่เอาสามารถโยนทิ้งได้นะครับให้คนอื่นเก็บได้นะครับ อันนี้เราได้ของมาใหม่นะครับ อ๋อเต็ม10ชิ้นนะครับ หมวกเก็บแต่คลังของนะครับการขยายช่องก็ ราคาพอสมควรนะครับอันไหนไม่ใช้เราก็โยนทิ้งได้นะครับ นี่ครับผม เพิ่มพลังป้องกันนะครับผม นี่เพิ่มพลังป้องกัน4นะครับมันก็จะมีหลายแบบเพิ่มพลังการป้องกัน2เป็นเวลา3วิ เพิ่มความเร็วในการโจมตี อ้าว เห็นไหมครับดูสีสวยไม่ได้นะครับเราต้องดูบัฟนะครับสรุปธงสี นี้ดีกว่านะครับ ใช้มานา40นะครับ ก็นี่ครับ นี่ครับ เราไม่ใช้นะครับ เราก็สามารถโยนได้เลยครับ นี่ครับ เผื่อใครมาเก็บนะครับ เหมือนเราโยนของให้คนอื่นได้นะครับ เห็นไหมครับ เล่นเกมนี้เล่นไม่ยากนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ใครอยากให้กำลังใจก็โพสใต้คลิปนะครับ ก็เกมนี้ก็เพิ่งจะมาเล่นนะครับผม ก็ไม่รู้จะตีบอสจนถึงตรงไหนนะครับ ถ้ามีอะไรที่แบบใหม่ๆ เดี๋ยวผมก็อาจจะมาแนะนำให้ดูนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครถูกใจก็กดไลค์นะครับ ใครอยากให้กำลังใจก็โพสใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวตัวเกมก็อยู่ทางใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็จะส่งไปนะครับ เผื่อใครชอบมาเล่นเกมแนวนี้นะครับ พิกเซลอะไรแบบนี้นะครับ น่ารักน่ารักก็มาเล่นได้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอกราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ